คุณผู้ชมคะและนักข่าวพลเมืองวันนี้พาไปติดตามการบริหารจัดการบึงห้วยดอกซ้อนขนาดกว่า 300 ไร่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะเพื่อไปดูการบริหารจัดการน้ำในระดับชุมชนค่ะ
ที่นี่คือบ้านวังชัย ตำบลโนนชัยศรี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เดิมทีที่นี่เคยเป็นพื้นที่แห้งแล้งอย่างมากพื้นที่หนึ่งในภาคอีสาน
บ้านหนึงแล้วทางแรง <laughs> อีสานบ้านเฮาผีบ่ทองคนบ่เที่ยวแล้วสมัยตะกี้ สุดเท่านั้นในบึงนี้ ถ้าเป็นเดือนหามันสิมีแต่ขี้ตะโลกนะที่เฮาเห็นเป็นน้ำนี่มันมีแต่ซื่อบึงมันบ่มีน้ำนะยามแล้งมันมีน้ำเฉพาะอยู่ในห้องน้อยๆเท่านั้นพระก็มาอาบน้ำพี่เด้ คนก็มาอาบน้ำพี่อาบแล้วตักขึ้นมากินน้ำ สมัยโบราณ
เมื่อความยากลำบากกลายเป็นบทเรียนให้ลุกขึ้นสู้ การจัดการน้ำจึงเป็นความสำคัญอันดับต้นๆของคนในชุมชน
ปัญหาความแห้งแล้งกันดารที่ได้รับมามันแสนสาหัสนะพอมีเงินงบประมาณนี้อย่างมากก็สิเน้นเรื่องแหล่งน้ำไปก่อน
การสร้างแหล่งน้ำจึงเริ่มต้นขึ้นด้วยแรงกายแรงใจของชาวบ้าน ร่วมกันสร้างคันกั้นน้ำที่บึงห้วยดอกซ้อน
เริ่มต้นเฮาเอาใส่แห้งคนเพิ่นเอาบักจกบักจอบเฮาปั้นคู่เพิ่นก็ปั้นคู่กันน้ำเวลาน้ำไหลมาจากทางเหนือ มาก็มาขัง ปีนั่นปีนี้
เมื่อบึงห้วยดอกซ้อนเริ่มมีน้ำ ก็ขยายแนวคิดสู่หนองน้ำอื่นๆในชุมชน
ทิศเหนือก็เป็นค่ำทิศใต้ก็เป็นค่ำผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยเฮ็ดคือกันกับบึงคือไปปั้นคู่ลัดค่ำจากค่ำไผ่มีสองหนองน้อยๆมีงบประมาณมากก็เฮ็ดเป็นหนองใหญ่แล้วบัดน้ำหมู่หนึ่งออกจากหนองหมู่หนึ่งที่มันใส่หมู่14หนองหมู่14ใส่หมู่13หนองหมู่13ใส่หมู่11หนองหมู่11ก็สิมาอาบน้ำให้หน้าเขาเจ้า ให้หน้าพี่น้องเขาออกมาลงมาเป็นกิโลพุ่นละจังมาฮอดบึง
นอกจากสร้างแหล่งน้ำสาธารณะเพื่อใช้ร่วมกันแล้ว แหล่งน้ำที่ใช้สำหรับครอบครัวก็ต้องมีไว้สำรองครับ
แต่ละเฮียนก็ขุดสร้างตีปอก ซีเมนต์ลง อย่างขี้ไล่ก็11ท่อนยามฝนนี่น้ำเอามือตักได้พุ่นละ <laughs> น้ำขึ้นมาสูงมันดอก <laughs> เพราะว่าน้ำหนองที่พ่อเว้านี่มันเต็ม มันเลยซึมใส่กันออสโมซิสใส่กัน
เมื่อมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ ชีวิต อาหาร และรายได้ของคนในชุมชน ก็เริ่มดีขึ้น
เดี๋ยวนี้มันก็บ่อึดน้ำกินน้ำใช้แล้ว327ไร่ เฮาใช้เฮ็ดประปา เลี้ยงหาหมู่บ้านมื้อละอย่างต่ำนี่มื้อละประมาณ400คิวอยู่ดูดขึ้นไปใช้ซุมื้อ บ่ เฮ็ดจังได๋ก็บ่เบิด มาลังหม่องยังมุดบ่ทันถึงอยู่มุดบ่ฮอดทางหนองไฟแม่แหนี่มุดบ่ฮอดปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเพราะว่ามันก็สร้างได้ตลอดมันอยู่ในแค่ช่วงอายุคนนี่มันสามารถให้สร้างสิ่งสมบูรณ์ให้ในระดับพื้นที่เป็นรวม 4-5 พันไร่นี่ได้น้ำมีอยู่แทบที่ทุกหม่องทุกบ่อนได้เป็นด็อกเตอร์อยู่นี่ล่ะบ้านเฮาหากินจากนี้พ่อแม่มาสอนกุ้งสอนซิ่วเลี้ยง ให้ลูกให้หลานได้เรียน หนังสือหาลางคนก็ ขายปลาเป็นได้เฮียนได้ซ่านพุ่นเด้
สันติศรีมันตะ นักข่าวพลเมือง รายงาน